อย่างแล้วค่ะอ๋อยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะ ส่วนมากจะเห็น คุณสายทองสวัสดีค่ะคุณสายทองสุโพนะคะแวะมาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณนะคะคุณสายทองแต่เราได้ทำเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำผ่านตรงนี้แล้วนะฉันมีเพื่อนมาทักทายมาติดตามนะบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ติดตามเพื่อนๆมาแม่สารก็ผ่านแล้วนะคะคุณอัชวีแม่สารก็ผ่านแล้ว เห็นพี่อีกท่านหนึ่งก็ แนะนำนะคะ60วัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีทักทายสองดวงตานะคะ ถ้าว่างก็แวะมาพูดคุยทักทายกันได้นะจ๊ะ หัวเราะอยู่เขาเก่งอังกฤษนะเธอ ขอบคุณนะคะพี่สิริที่แวะมาพูดคุยทักทาย ใช่ให้กำลังใจเอง รักๆนะคะรักๆนะคะภาษาเขาเราเท่าไหร่ อีกหลายปีอีกหลายปีหรอกเพราะว่ายางเพิ่งเล็ก อากาศร้อนอากาศร้อนเมื่อเช้าฝนตกตอนเย็นก็ยังอบอ้าวอยู่เลย น้องรีบก็สวัสดีค่ะ เราเหนื่อยแต่เราก็มีความสุขเนาะยายสม เราเหนื่อยเราก็มีความสุข สวัสดีจ้าคุณดาวนะคะ น้ำพริกกะปิ อยาก ทานแต่เมื่อวานนี้แล้วอ่ะ วันนี้ก็เดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้หลานสาวก็ไปหักเอามา เหลือ อย่างเนาะ แม่ซานก็บอกว่า ยินดีเช่นกันนะคะคุณวาสนายินดีเช่นกันนะคุณวาสนา ก็เหมือนเรามีเพื่อนหลายภาครับรับนะคะแม่รับนะคะพศ10%ค่ะอ๋อใช่ไหมคะ อ๋อขยันขยันนะคะ แหนมหมู ก็เราก็ไปซื้อทานแล้วแหละ20 บาทได้หน่อยหนึ่ง เรา หนังจะเยอะเนาะ ไปเปิดหูเปิดตาแล้วก็ไปนั่งคอย ให้เราไปหาซื้อของ แต่ก็อยากไปนะคุณรัชนาผ่านหรือยังเอ่ยตอนนี้ก็เห็นรีบๆกันอยู่เนาะ ก็ขอให้ปุ๋ยอีกแบบหนึ่ง ของเดือนนี้น่าจะเป็นแบบ เนื้อไม่หนาเปลือกไม่หนาค่ะ คอยติดตามนะคะ เป็น FC เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆแล้วกัน ก็ทำซูชิอาหารญี่ปุ่นให้คุณผู้ชาย แล้วก็ทำสลัดได้อะ อะโวคาโด แล้วหลานสาวหนูก็กินทุกวันเลย หนูจะกินไม่ทันเขาแล้วเนี่ย เขาเล่นเขาแบบเลิกเรียนทุกคนที่เพื่อนๆติดตามเรา เราก็มีความรู้สึกว่า ยังทำไม่ถูกอ่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเรียนรู้ยังไง แฟนบอกไม่น่าเลย เหมือนกับเขาไม่ได้บอกเราว่าของมีตำหนิไง เดินก็เลยคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางที่เขาจะมาเนาะเขามาทำสลัดอะโวคาโดก็เสิร์ฟแล้วก็ซูชิใส่ ปลาแซลมอน แล้วก็อะโวคาโด ก็ห่อสลาย
เพิ่นมาทักทายแล้วเพิ่นก็ไปเลย เตือนเพิ่งเห็นเพิ่นหน้าเฟซวันนี้เอง แต่เพิ่นก็ใจดีใจดีมาทักทายเราเนาะ
นะคะแม่เดินทางปลอดภัยนะคะ ทานข้าวให้อร่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆเดินก็ถ้าอยู่ใกล้ๆก็น่ารักตอนนี้กลับต่างประเทศกันหมดแล้ว อีก6 เดือนนู่นแหละถึงจะกลับมาอีกทีนึง ก็เหลืออยู่นี่ก็
เย็นจ้า
ใบสวอแล้ว <laughs> คุณพี่สิริก็บอกสวัสดีทักทายคุณเตี้ยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ก็เดิน
ไปซื้อรถเข็นย่าซื้อมาถึงบ้าน โอ้ยล้อเขาก็จะไปแล้วนะ ล้อเขาแตกแล้วอะ ที่24ต้องกลับไป
ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรทำก็ได้ เพราะว่ามีไม่กี่คนเอง ต่างคนก็ต่างแบบกลับไปหมดแล้ว สงสัยแกไม่รู้นะ แต่ก่อนต้มไปชั่วโมงเนี่ย ต้มไปชิมไป หลังๆมานี้รู้สึกว่าเราไม่ต้องต้มนาน ต้มพอน้ำแดงออกก็เปลี่ยนก็ต้มใหม่ เพราะว่าทำไมถึงติดเพื่อนจัง เพราะว่าเดือนก็อยู่บ้านสวนเนาะ มีบ้านสามหลังอ่ะ ของน้องชายเขาแต่เดือนก็เลยรื้อออก เขาก็เลยบอกให้เดือนมาปลูกใหม่ เดือนก็เลยบอกว่าของน้องชายมีอยู่ แต่ของน้องชายนะปีที่2แล้วแต่รักรักเล็กๆจ้ารักรักเล็กๆนะจ้า คุณอัชวีก็สักทายแม่ซานเนาะแม่ซาน หอมพรมคุณรัชนาผ่านหรือยังเอ่ยตอนนี้ก็เห็นรีบๆกันอยู่เนาะ ก็ขอให้
สวัสดีค่ะ อีกท่านหนึ่งกำลังรับชมอยู่นะคะ
กันว่า เวลาเราขึ้นไลฟ์อะเวลาจบไลฟ์เราต้องไปตอบเพื่อนหลังบ้านไหม อันนี้เดือนไม่ได้ทำเลยนะพี่ เพราะเดือนไม่รู้ แต่พอเดือน ไปน้ำยาล้างจานไปด้วยแล้วก็ฟังพี่กรณ์ไปด้วยนะ ฟังเพื่อนพูดเพื่อนให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ้มแบบเร่งด่วน แม่ซานก็สวัสดีทักทายคุณนันชนานะ คุณน้องนัทนะคะคุณพี่บรรจงผมไม่ถนัดเรื่องเพื่อนก็ถ้าเพื่อนเพื่อนบ้านเพื่อนก็จะมาทักทายแล้วก็สบายดีหรือไม่ก็อาจ จะดูผลงานหลังบ้านกันอะไร สวัสดีค่ะคุณพี่เสรีสวัสดี เป็นเพื่อนอีกท่านหนึ่งนะอยู่ป.4 ป.5 ป.6 แล้ว โอ้พี่เดือนกลับมาถึง พี่เดือนเมื่อตอนหัวค่ำพี่เดือนไปเอาหน่อไม้มาต้มพอดีเลยมาเล่ามาหน่อไม้นะ เอาหน่อไม้ไปคุย real time กับเพื่อนๆให้เยอะ แต่มีอีกอย่างหนึ่งตอนที่เดือนขึ้นน่ะเดือนก็ไม่เข้าใจเหมือน ไม่เห็นเปิดไม่เห็นเดินหายนะเมื่อคืนนี้ตื่น ถ้าเดินอยู่บ้าน 2-3 อาทิตย์หรืออาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นี่ภารกิจจาก สวนเราเสร็จแล้วเรา ตอนนี้เป็นพนักงานขับรถพี่ <laughs> ชีตคุณสาหมด ไม่ได้ขนมปัง
นี่ระวังยุงกัดเด้อ ระวังยุงกัดเด้อเด้อ
มันป้าขอน้ำส้มหน่อยปั่นที่ป้าปั่นอะ เราก็ปั่นถ้วยหนึ่งเราก็ได้ประมาณช็อตเล็กๆเนาะบางที ก็งีบ อยู่บนโซฟาสักพัก ตื่นขึ้นมา งีบนี่ไม่ได้งีบนานนะพี่งีบแบบนิดเดียวอ่ะกันนะคะคิดถึงพอดีเลยแม่คิดถึง แม่ซานพรมมานะคะสวัสดีค่ะหนูขออนุญาตถามนะตอนเช้าๆชมวิวธรรมชาติอยู่ ในเมืองหลวงเนาะ มองตึกรา สูงๆเปิดบ้านให้60 วันยังของพี่เดือนน่าจะเข้าเดือนที่2แล้วเดือนที่2แต่ไม่รู้ว่ากี่วันตอนนั้นนับอยู่ตอนนี้ไม่ได้นับแล้วอะ เสียดายไม่ได้นับ อยู่ป.3 แต่ก็อยู่ป.3 หลายท่านก็ยังไม่ผ่านเนาะน่าจะอยู่ป.3 เหมือนกันก็ ถ้าเดินอยู่บ้าน 2-3 อาทิตย์หรืออาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นี่ภารกิจจาก สวนเราเสร็จแล้วเราโอ้ไปแล้วเนาะคุณนัชนา สวัสดีค่ะคุณกวีนะคะเพลงขจรสวัสดีค่ะพี่เดือนแวะมาส่งทาง
ขอบคุณนะคะที่แวะมาพูดคุยกับพี่เดือนเนาะถ้าพี่เดือนไม่ได้ไปวันสองวันวันสองวันก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ
คุย real time คุย real time กับเพื่อนๆให้เยอะ แต่มีอีกอย่างหนึ่งตอนที่เดือนขึ้นน่ะเดือนก็ไม่เข้าใจเหมือนเดือนคุยต่อพี่กดไฟเลี้ยวหน่อยก็พี่ให้หน่อย <laughs> ถ้าเดือนปิดบ้าน
สวัสดีทักทายตอนเย็นค่ะสวัสดีทักทายตอนเย็นนะคะ ฝนตกอากาศก็อบอ้าวค่ะ เพื่อนๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีทักทาย มาพูดคุยทักทายกันตอนเย็นค่ะ วันนี้ก็เป็นวันบุญเนาะเดินไปบ้าน ก็ยัง มีผลงานอยู่เนาะ อยู่บุรีรัมย์ค่ะ
นี่ระวังยุงกัดเด้อ ระวังยุงกัดเด้อเด้อ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนแฟนขับรถได้เดินก็ยังได้นั่งเป็นนั่งเคียงข้างเป็นตุ๊กตาหน้ารถนะก็เล่นได้เนาะมือถือแล้ว ตอนนี้เราไม่ได้เป็นตุ๊กตาหน้า ทักทายนะคะจะดูให้ย